เนี่ย ทั้งไง
มันหายยังไงครับเนี่ยนะ
หายไงจอดไว้หน้าบ้านแล้วมันก็หายไปอ่ะ
ฮะ เหรอที่
มีคนมาเอา
จักรยาน
เขาบอกว่าใส่เสื้อสีฟ้า แล้วก็ ใส่หมวกแก๊ป
อืม ฮะ
เดินมาเอาไป
เอาเราไปเราจอดไว้กี่โมงครับเนี่ย
ก็จอดไว้ทั้งวันนะตั้งแต่เช้าอ่ะ
อืมแล้วตรงนี้หาย
มาเอาตอนประมาณไม่กี่โมงเนี่ย ก็ จำไม่ได้
แล้ว
เวลา11 โมง 10 โมง 11 โมง
เหรอ แล้วมันหายบ่อยไหม
ก็เพิ่งหายนี่แหละคันนี้
แล้วมันมีเท่าไหนหายอีกไหม
ก็มีร้านนี่กระดังงาเมื่อกี้มันจะมาเอา
อ่า
แล้วพอดีเขาจับได้มันก็เลย เขาเลยเอารถมันไว้เอารถไว้
อืม
มันก็มาเอาของเราไง
อ๋อมันจับได้แล้ว
จับได้แล้วมันไปเอาอ่ะแล้วเขาก็ปล่อยไปเขาเอารถไปคืนร้านกระดังงา
อ๋อปล่อยมันไปแล้วก็มันก็มาเอารถนะ
มันก็วนไปแล้วมันก็วนกลับมาอีก เขาก็นึกว่ามันไม่มาแล้วมันก็เลยมาเอาตรงนี้
อืม มาเอาคันนี้ไปอีก เอาคันนู้นไปคืนเขา
ตอนนั้นไปคืนเขายางมันแบน
แล้วใครเป็นคนจับได้ครับนะ
ต้นงาต้นร้านเนี่ยนำชัยอ่ะ
จับได้
จ้ะ ต้นกับลูกเขาว่าหลานก็ลูกเขาเนี่ย
อ๋อ จับตัวได้เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าใส่หมวกกันไอ้น่ะหมวกแก๊ป
มา ครับ มากี่คนรู้ไหม
มาคนเดียว
มาคนเดียวด้วย
จ้ะ
เอ้าแล้วไม่ได้แจ้งตำรวจหรือปล่อยตัวไปเลย
ไม่ได้แจ้งเขาก็ปล่อยไป
แล้วมันก็มาเอารถเรา
ก็มาเอารถเรา มันเอาตรงนู้นแป๊บเดียวแล้วมันก็มาเอาของเราเลย มันเดินวนเข้าตลาดไงแล้วมันก็ออกมา
อ๋อ ครับ
แล้วมันก็มาเอาของเรา
อ๋อ
เห็นเขาบอก
อย่างนี้เราจะทำไงวะเนี่ย
ก็ให้ตำรวจวานไปจับไปที
อืมอืม
จับให้ได้ทีเถอะ นี่ก็ไปเอาของคนอื่นเขาเรื่อยก็พอดีแล้ว
อืมฮะ
ใช่ไหม
คือมาหลายคันแล้วนะ
หลายค่ะแล้ว
ครับ อยากจะฝากอะไรไว้
ฝากว่าให้ทุกคนระวังหน่อยถ้าเกิด ได้ก็ระวังหน่อยรถอ่ะเพราะว่ามันโดนกันบ่อย โดนกันหลายครั้ง
นี่คือจอดไว้ตรงนี้ใช่ไหม
จ้า
ข้ามมอเตอร์ไซค์เหรอ
แถวนี้เนี่ยนี่เลยหน้าบ้านเราเนี่ย มา เด็กอ่ะ บ้านมันอยู่ตรงไหนเอกรู้ที่มันออกไปทางนี้ทางชัยโยอ่ะ
มันไปทางนี้เหรอ ทางชยโย
ไอ้นี่บอกนะ
อ๋อ อืม
ว่าไอ้ตุ่มไอ้อะไรเนี่ยบอก
อืม
เขา บอกว่าไปทางชัยโยอ่ะ ไม่รู้ทางไหนพอดีมันติดไฟแดงอยู่
อืม
แล้วมันก็ไปเลยผมตามไม่ทัน
ตามไม่ทัน
มอไซค์มา
ฮะมันยังไง
แล้วก็บอกผมว่ามาจากชัยโยเดินมาจากชัยโย
ฮะ
หาจักรยานคันละ500 บาท
อ๋อ
โอ้ยไม่มีขายหรอก
ฮะ
ไม่มีขายหรอกเขาก็เดินออกไปหารถ
ฮะ
ตอนนี้ให้เจ้าลูกชาย บอกข้าไม่ค่อยดีนะหนูมองให้หน่อยก็ขึ้นมาอีกรอบอีก2 รอบ3 รอบเมื่อเช้ามาทั้งหมด4
ฮะ
รอบ
อืม
พอเสร็จแล้วก็พอรอบที่4แหละลงไปคว้าจักรยานที่ร้านกันทงาเลย เสร็จแล้วขี่ไม่ได้รถยางแบนก็จูงผ่านมาทางนี้
อ๋อ ครับ
จูงผ่านหน้าร้านไอ้เจ้าลูกชายเห็น
ฮะ
บอกไปคว้ารถร้านกันทงามาแล้ว มันก็เลยจับข้อมือกับจับรถจักรยานเอาไปคืนเขา พอคืนเสร็จปุ๊บเขาก็เดินไปทางตลาดในเลย พอเดินหายไปสักพักใหญ่ๆผมก็คิดว่าคงไม่กล้ามาแล้วล่ะเพราะว่าเมื่อกี้ตรงนี้คนจับได้แล้วว่าขโมยรถ ย้อนกลับมาอีกรอบตอนนี้คว้ารถของแม่หมูไปเลย
อ่า แล้ว
ไปเลย
อีกร้านก็หายเหมือนกันเจ๋ง
เสงก็หายเหรอโอ
ใช่ หายเหมือนกั้น
นั่นแหละไปเลย แล้วก็อาจารย์ลูกชายเห็นแต่ว่าเลย KFC ไปแล้วก็รีบวิ่งไปบอก ปรากฏว่า ไม่ทัน ไปแล้ว
ไม่ทันไปแล้ว
ไวจริง
แต่ของเราไม่ได้เสียอะไรนะไม่ได้เอาอะไร
ไม่มีฮะไม่ได้เอาอะไรขึ้นมาหา
ขึ้นมาหาจะซื้อจักรยานใช่
จะซื้อจักรยาน
อืม
แต่เอาราคา500ไม่มี
เลยไปเข็นทางนู้นเลย
ข้างบ้านเลย นั่นแหละ
มีตำรวจจะยกไปทั้งกองร้อยน่ะ นี่ เจ้าคุ้มครองบ้านโป่งอุตส่าห์เข้าไปแล้วเรื่องร้านนู้นเอามาให้ลูกไอ้ต้น
โชคดีเลย
ลูกเฮียน้ำใจเอามาคืนให้ร้านหมูที่ร้านพนักงานเนี่ย ของเรามีคนช่วยดูให้
เออไม่อยู่บ้าน
เขาไม่อยู่ตะเกียง
ไม่อยู่
ยังไม่อยู่ เขาให้ลูกคนนำใจ
ใช่เข็นไป เข็นไป เข็นไปอย่างนี้แหละ
ลูกเฮียได้ไหม
นี่แหละมันมาดูจักรยานน้อยก่อน
แล้วมัน
ไม่เป็นไร
หยุดนะ
หนูไม่เป็นไรหนูขี่ไอ้หนูถ่ายวิดีโอเลย
เดี๋ยวต้องเอาภาพซูม
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละแม่น
อ๋อเสื้อไอ้นี่ เสื้ออะไรนะ แก่แล้วนี่
เออมีอายุแล้ว
ไอ้หน้ามันมืดเหมือนอ่ะเดี๋ยวให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยว พอดทำรูปอีกที
ใกล้ๆเออ ซูมหน้าใกล้ๆเอ้ยน่าจะเห็นใกล้นะ น่าจะเห็น
คนแก่แล้ว
ไม่รู้เรื่องใช่ไหมแหมเอาไปดูในด้วย
เนี่ยฉันก็เดิน
ส่งเป็นไฟล์
ได้เดี๋ยวไปครอปได้ไง
ได้
เดี๋ยวจ่ายคนละ500แล้วก็เล่นกัน
เดินเข้ามาไม่ลึกเนอะ
พวกนี้มีแล้วสวย
ไกล
บอกไปแล้ว บอกไปแล้ว
ซูมทางนู้น
ไอ้ปลาปื้นหมดเลยแล้วป้าอื่นไม่ได้เลย
ซูมอีกไหม
ได้ไหมเจอกันไหม
ไม่เห็นหน้า
ไม่ชัด
แต่มันจะเดินวนไปวนมาแล้วก็ตามกี่ข้าวไปข้างหลังมันน่ะ
กำลังกายกันนะ cardio ค่ะ
สสวันแรกที่โคราชกันบ้างนะคะ ซึ่งเขตเลือกตั้งทั้งหมด 14 เขตถือเป็นสนามเลือกตั้งที่ใหญ่ที่สุดในส่วนภูมิภาคค่ะคุณวีรกรวีรพลสิงห์รายงานสดมาจากสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติเชิญค่ะ
ครับบรรยากาศการรับสมัครสสนครราชสีมาวันแรกนี้ก็คึกคักตั้งแต่เช้ามืดเลยครับ โดยแกนนำคู่ต่อสู้สำคัญอย่าง